ปราจีนบุรี ส่งมอบผิดศพ คนโรงพยาบาลยอมรับผิด เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา ผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรีรายงานว่า ที่วัดสว่างอารมณ์ บ้านโคกหอม หมู่ สิบสอง ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี มีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ญาติเอะใจว่าศพที่รับมาจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาไม่ใช่ศพญาติที่เสียชีวิต เพราะศพที่รับมาเป็นศพหญิงสาวผิวขาว ซึ่งผิดจากศพญาติอายุ ห้าสิบแปด ปี ลักษณะผิวคล้ำคาดว่าทางโรงพยาบาลจะจำหน่ายศพให้มาผิด สร้างความโกลาหลเนื่องจากญาติได้นำศพมาถึงศาลาการเปรียญวัด เพื่อเตรียมการทำพิธีรดน้ำศพ ท่ามกลางญาติจำนวนมาก เมื่อเปิดศพดูถึงตะลึงศพที่รับมาจากโรงพยาบาลไม่ใช่ศพของญาติตัวเอง และเกรงว่าทางญาติศพที่รับมาผิดจะนำศพญาติของตนไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี จึงรีบขับรถยนต์ไปที่ห้องดับจิตของโรงพยาบาลทันที เพื่อแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบว่าศพที่มอบให้มานั้นสลับกันกับศพญาติที่เสียชีวิตจริง คือนางสาวสมนึกอายุ ห้าสิบแปด ปี เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ส่วนศพหญิงสาวที่ทางโรงพยาบาลมอบให้มานั้น เบื้องต้นทราบว่าเป็นหญิงสาวอายุ สามสิบสาม ปี เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี และญาติกำลังจะมารับศพไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดสุพรรณบุรีเช่นกัน โชคดีที่ญาติไปทันจึงรับศพมาเปลี่ยนกันที่วัดสว่างอารมณ์ ร่างผู้เสียชีวิตที่นำมาผิดทางญาติได้มารอรับที่โรงพยาบาล แต่ทางอีกฝ่ายก็ไม่ทราบว่านำร่างผู้เสียชีวิตมาผิด ตนจึงรีบโทรไปบอก จึงรู้ว่าผิด ดังนั้นทางคนที่รู้จักกันก็ได้รีบตามให้ ส่วนที่ตนทราบได้เพราะว่าญาติญาติบอกไม่ใช่ศพของน้อง แต่เพราะตอนเช็ค เนื่องจากหน้าคล้ายๆกัน ตนรีบไม่ได้ดูอย่างละเอียด จึงไม่ทราบว่าเกิดการผิดพลาด แต่ในเมื่อเป็นแบบนี้ตนก็ให้อภัย ทางโรงพยาบาลขอแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยหลังจากการทราบเรื่องทางผู้บริหารของโรงพยาบาลได้สอบถามถึงข้อเท็จจริงที่เกิดเหตุ เบื้องต้นพบว่าศพที่ส่งผิดนั้นมีรูปพรรณสันฐาน คล้ายคลึงกับอีกศพ ทำให้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลการส่งมอบศพ จึงส่งศพให้ญาติผิด พอญาติรับศพไปถึงวัดทำให้รู้ว่าศพที่นำมานั้นไม่ใช่ญาติของตนเอง จึงได้รีบแจ้งมาทางโรงพยาบาล หลังจากที่โรงพยาบาลทราบเรื่อง รีบดำเนินการในการตรวจสอบให้ถูกต้อง ซึ่งขณะนี้ทางญาติของผู้เสียชีวิตได้รับศพที่ถูกต้องไปดำเนินการตามประเพณีเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนในการดำเนินการของทางโรงพยาบาลนั้นยินดีรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น จากกรณีนี้ทางผู้บริหารได้นำข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เข้าไปพูดคุยและปรับปรุงไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก จากกรณีที่ผิดพลาดนั้นจากการสอบถามข้อเท็จจริงของเจ้าหน้าที่ เนื่องจากศพมีความคล้ายคลึงกันประกอบกับป้ายข้อมือของศพนั้นสูญหาย ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนเข้าใจผิด ทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น นายสุรพลศรีใสหลานชายที่พบเห็นว่าศพที่รับมาที่วัดไม่ใช่ญาติ เพราะญาติก่อนเสียชีวิตมีบาดแผลที่หางคิ้วซ้าย เนื่องจากรถจักรยานยนต์ สองล้อปั่นล้ม ไปหาหมอโรงพยาบาลกบินทร์บุรีเมื่อวันที่สามที่ผ่านมาในเวลาโทรมา ทางโรงพยาบาลส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา ฝึกพูด เสียชีวิตมีเลือดออกในสมองเป็นจำนวนมาก ทำให้เสียชีวิตในบ่ายวันนี้ แม่วัย แปดสิบสาม ปีและญาติๆได้มาถ่ายรูปหมู่ที่หน้าศพด้วยความโศกเศร้าเสียใจ โดยจัดตั้งบำเพ็ญกุศลศพเป็นเวลา สาม คืนค่ะ News24 ทองสุขสิงห์พิมพ์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน